ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วงเยี่ยมเยี่ยมมองมอง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
ครับ
เยี่ยมเยี่ยมมองมองของเราวันนี้พิเศษนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมจำได้ไหมสมัยก่อนเราจัดรายการที่มีช่วงที่เรียกว่าเป็น
ครับ
Amazing ต่างแดน
ครับ
ครับ
รายการนั้นคุณณวัฒน์เป็นคนนำเสนอเรื่องราวต่างๆ ในต่างประเทศที่สุดยอดทั้งหลายเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน
ครับ
แต่ทีนี้พอช่วงนั้นหายไปท่านผู้ชมหลายๆส่วนก็คิดถึงกันอย่างยิ่งคิดถึงกันอย่างมาก
ฮะ วันนี้เราจะมีส่วนหนึ่งทำให้หายคิดถึงและได้สัมผัสเองจริงๆ
ใช่ ใช่
นั่นแหละ
นะ
และการได้สัมผัสครั้งนี้ของท่านก็คือครัวคุณต๋อย on tour
ครับ
ครัวคุณต๋อย on tour ครั้งนี้เนี่ยถามจริงว่าจัดขึ้นมาเพื่ออะไรนะฮะจัดขึ้นมาเพื่อเป็นประโยชน์ของท่านผู้ชมโดยเฉพาะให้กับคนที่เป็นแฟนรายการของเรานะครับเราก็เลยคิดว่าเออถ้าเกิดว่าเราจะไปทัวร์ทั้งทีไปที่ไหนดีเราก็จะไปที่ที่เราถนัด
ครับ
พวกเราสี่คนถนัดที่นี่เราก็จะไปที่นี่ความจริงที่อื่นเราก็ถนัดนะฮะแต่ที่นี่เราถนัดที่สุด
อ่า ครับ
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 เพราะมันเป็นเป็นอะไรที่ ไม่ว่าจะเป็นการอยู่อาศัยอาหารการกิน
อ่า
อากาศ
วัฒนธรรม
ผู้คนวัฒนธรรม
ความคุ้นชิน
อืม
ที่ที่เรากำลังพูดถึงนี่คืออ่างทอง
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น เราจะไปญี่ปุ่นกันนะแต่เราจะไปญี่ปุ่นกันเนี่ยแต่นี่จะไปวันไหนถึงวันที่เท่าไหร่แล้วมันมีอะไรบ้างเนี่ยเราก็จะให้คุณอ้ออธิบายให้ฟังคุณอ้อครับทำไมถึงต้องไปเวลานี้วันที่เท่าไหร่
วัน
วันที่ ยี่สิบแปดมีนาคมนะครับ
ครับ
ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้คือเราจะเดินทางกันนะครับเส้น
ครับ
ครับ
ทางเราคือเป็นโตเกียวแล้วเข้าไปกุนมะ
และจำนวนที่เรารับเนี่ยจิ๊ดเดียวนะท่านผู้ชมไม่กี่คนเองจริงๆเพราะเราต้องการทำทัวร์ที่ให้เป็นแฟนๆเราที่แฟนที่
ครับ
คือ
แท้ๆ
Exclusive Exclusive
คือจริงๆแล้วเราเราเราจะไม่ได้ทำทัวร์แบบคนอื่นคือเราทำทัวร์นี่อยากให้ทุกคนไปและประทับใจ
ไม่ใช่ เป็นกำไร
ครับ
แล้วที่สำคัญคือเข้าถึง
อืม
ครับ
อืม
เข้าถึงกับทุกๆคนในที่นี้หมายความว่า
ครับ
เวลาดูแล
อืม
พี่จะกินอะไรครับน้าจะกินอะไร
ใช่
จะถึง
ครับ
ใช่
หมดเลย
คุณอาจะกินอะไร
ฮะ
ใช่ครับ
โอ
อ่ะคุณอ๋อเชิญ
มาอยากดู
ที่แรกที่เป็นไฮไลท์ที่เราจะไปนะครับ ในช่วงนี้มันเป็นช่วงเดือนมีนาคมเนี่ย เพราะฉะนั้นนะสิ่งที่ต้องไปดูคือ
อ๋อ
ดอกไม้สวนที่เราจะ
นี่
นี่
พาคุณผู้ชมไปนะครับ อันนี้คือเรียกชื่อว่าสวนอาชิคังะ
อืม
อืม
พื้นที่ทั้งหมดของเขานะครับ อยู่ประมาณ หกสิบ ไร่นะครับ จะมีการจัดแบ่งในส่วนต่างๆ ของการแสดงดอกไม้ทั้งหมดเนี่ยเป็นหลายๆส่วนนะครับ แต่ครั้งนี้เป้าเราคือดอกซากุระครับ
ฮะ นี่
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับ นี่คือดอกซากุระที่เราจะเดินทางไปในครั้งนี้ แถมพ่วงไปด้วยดอกทิวลิปครับ
โอ้โห
จะเป็นแถวเรียงยาวๆเลยนะครับ และหลากสีสันนะครับ เราจะไปในช่วงนี้อากาศกำลังเย็นสบายอุณหภูมิอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าองศา
ครับ
เดินสบายๆนะครับ แล้วก็ไปถ่ายรูปกัน
อ่า
นี่คือไฮไลท์ที่หนึ่งที่เราจะเดินทางไปในครั้งนี้ของญี่ปุ่น
ครับ
ต้องอธิบายนิดนึงก่อนว่าทำไมถึงต้องไปชมซากุระในช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่หน้าซากุระบาน
นี่ ครับ
บาน
ครับ
พูดง่ายๆไปญี่ปุ่นเที่ยวนี้ ตอนนี้ลักษณะนี้ตั้งแต่วันประมาณปลายเดือน
ครับ
ปลายเดือน
ปลายเดือน
มีนา
มีนา
เอา
มีนาคม
จนถึงกลางเดือนเมษา
จริงๆแล้ว
มันจะไล่บาน
เขาจะบานแค่ไม่เกินสองสัปดาห์
ใช่
แป๊บ
ประมาณ
แต่นี่
เดียวเลย
ยี่สิบห้าถึงประมาณวันที่ห้าของเมษายนแค่นี้
กลางกลางเมษา
ใช่แค่นั้นแต่ว่าช่วงที่เราไปที่นี่เราเลือกที่นี่เพราะว่าเวลาที่เราไปก็บานพอดีแ
ครับ
ใช่ครับ
ละสวนแห่งนี้มีความพิเศษมากๆเลยเขามีหลายอย่างมากท่านผู้ชมที่เป็นเกี่ยวกับต้นไม้ดอกไม้วันนี้แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลย มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นวิสเทีย
โอ้โหนี่
วิสเทียที่นี่นี่วิสเทียต้นเนี่ยที่อยู่ที่นี่ก็ต้นใหญ่มากเลยนะร้อยกว่าปีเหมือนกันนะฮะ
ครับ
แต่ว่าบังเอิญช่วงนี้มันยังไม่ได้ออกดอกนะนี่บอกซะก่อนแต่ถ้าได้ไปเห็นแค่ต้นอย่างเดียวท่านจะบ้าไปเลยว่าไม้เลื้อยเหรอนี่ที่เขาเรียกว่าไม้เลื้อยต้นอย่างนี้ท่านผู้ชมใหญ่มากฮะร้อยกว่าปีแต่ว่าที่เห็นแน่ๆเลยไปคือเห็นซากุระ
ใช่ ใช่ ใหญ่มาก ใหญ่มาก ซากุระ
ครับ
ซากุระเห็นอย่างเดียวไม่
ครับ
อ่าทิวลิป
พอเห็นทิวลิป
ทิวลิปอีก
ครับ
และพื้นที่ทั้งหมดนิดหน่อย
หกสิบไร่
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 เอาเถอะเดิน
เดินกัน
หกสิบไร่
เดินกันให้หลงไปเลย
ใช่ครับทีนี้ในส่วนที่สองที่เราจะไปก็คือสิ่งที่เราจะแตกต่างคือผมอะอยากให้ทุกคนได้ลองทำเวิร์กช็อปแบบใหม่ก็คือเราจะไปทำเวิร์กช็อปกับตุ๊กตาดารุมะครับเล่าให้ฟังก่อนว่าตุ๊กตาดารุมะคืออะไรจะเป็นตุ๊กตาที่ทำจากกระดาษนะครับยังคงใช้มือคนที่เป็นช่างฝีมือทำอยู่ขนาดประมาณอย่างนี้นะครับจะเป็นสีแดงๆคิ้วเขานะครับตรงจังหวะที่เราสังเกตคิ้วคิ้วเขาเนี่ยจะเหมือนนกกระเรียนสองตัวเนี่ยหันหน้าเข้าหากันตรงบริเวณ
อ่า นี่
ใช่
แก้มเนี่ยครับจะเป็นเหมือนเต่ากระเรียนกับเต่าเนี่ยเขาถือว่าในเรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องของอายุยืน
อืม
อายุยืนยาว
แล้วก็รักกันมั่นคง
ใช่ครับแต่ทีนี้ดารุมะจะสมบูรณ์ไม่ได้ครับเพราะว่าดารุมะทั้งหมดจะไม่มีลูกตา
นะ อืม
เจ้าของจะต้องเป็นคนไปวาดลูกตาเอง
วาดลูกตาเอง
ใช่ครับวิธีการก็คือวาดตาซ้ายก่อนจากนั้นก็อธิษฐานขอพรขอให้อายุยืนนะนู่นนี่นี่นั่นเสร็จปุ๊บก็วาดตาขวาขึ้นมา
ใช่ อืม
ครับ
นี่นะฮะ
เพราะฉะนั้นตาตาตุ๊กตาดารุมะนี่เท่มากๆเลย
ครับ
บางคนตาเหล่บางคนตาเหล่บางคนตาเข
อ่า
บางคนมีติดขนตาปลอม
ว่าเออมีคนบางคนเขียนเก่งเขียนถุนตาปลอมด้วยอีก
อ่า
ใช่ครับ
อย่างนี้อย่างนี้ถ้าโก้ไปเดี๋ยววาดยังไงก็ไม่มีลูกตา
ตาเล็กตาใหญ่ตาโต เพราะ
ทำไมอ่ะ
เพราะมีความรักมักตาจะบอด
อ่า
นี่เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนี่คือสิ่งพิเศษมากๆเลยนะเหมาะกับทุกๆคนเนี่ยที่เป็นคู่รักกันหรือมีความรักหรืออะไรก็ตามคนญี่ปุ่นก็ถือว่ามันเป็นโชคของท่าน
ครับ
ครับ
คือในด้านของความรักด้วยและในด้านของอายุยืนด้วยตุ๊กตาดูว่าสังเกตไหมว่าไม่มีที่ไหนทำ
ใช่ครับ ครับ
เราทำ
เออ
เราต้องการความพิเศษนี้มอบให้กับท่านจริงนี่สองส่วนแล้วนะ
ครับ ครับทีนี้เรามาดูที่พัก
แตกต่าง
อืม
อ่ะมา
ที่พักจะเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับอันนี้ชื่อโรงแรมว่า
โอ้
มินาคามิโฮเทลจูรากุครับโรงแรมนี้อยู่บริเวณกลางป่ากลางป่าหมายถึงว่ารอบๆเป็นต้นไม้เลยนะแล้วมีโรงแรมนี้ขึ้นมาปึ้งเพราะตรงนั้นเป็นต้นทางของน้ำแร่
ครับ
ออน
อ๋อ
ลงออนเซ็นเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ
เซ็นครับ ออนเซ็นนะท่านผู้ชมเป็นโรงแรมที่สุดยอดมากๆและดูภาพนี่คือภาพจากสถานที่จริงนะฮะ
โอ้โห
ของเขาเลยครับ
ภาพจากสถานที่จริงโรงแรมนี้ออนเซ็นเนี่ยน้ำเขาสุดติ่งกระดิ่งแมว
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผมเคยเอากระดิ่งแมวไปวางไว้หลายอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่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 
มันเอาแต่จริงๆถ้าดูเด็ดดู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 เขาทำในพื้นที่
สวยดีมากอ่ะ
ใส
เขามันทั้งใสทั้งสวยนะฮะแล้วมันให้ความรู้สึกคนที่ไม่เคยออนเซ็นเลยถ้าได้ไปครั้งนี้ครั้งแรกก็จะติดใจอย่างพวก
ติดใจ
ครับ
ผมนี่ก็วันนั้นไม่ทำอะไรหรอกครับออนเซ็นกันอย่างเดียวฮะว่ายว่ายกันอยู่ในนั้นอะ
ก็อยู่ในบ่อออนเซ็น แต่โรงแรมนี้มีความเจ๋งอีกอย่างนะครับก็คือตัวบุฟเฟ่ของเขาครับคุณผู้ชมครับบุฟเฟ่เขาจะเป็นอย่างนี้นะครับอาหารญี่ปุ่นจะเป็น
นี่
seasoning หมายถึงว่าทุกทุกสามเดือนจะมีการเปลี่ยนเมนูทั้งหมด
อืม
เปลี่ยนเมนูทั้งหมดแล้วก็ยังมีของอินเตอร์บุฟเฟ่อีก
ครับ
ตอนช่วงเช้าเชฟที่นี่จะไม่ยอมคือทุกเช้าจะต้องทำขนมและอบ
สดสด
ขนมปังเนี่ยอบ สดๆให้ทานเท่านั้นเองนี่คือนี่คือความเจ๋งคือออนเซ็นเจ๋งแล้วก็อาหารอร่อยโอ้
สด
อ่า
โห
ตอนนี้นี่คือวันแรกเราไปอยู่นี่เดี๋ยวผมทวนให้นิดนึงก่อนเวลาไปกันจริงๆเนี่ยเราจะไปกันตอนกลางคืน
ต้องโดน วันแรกครับ กลางคืน
ครับ
เราออกเครื่องบินกลางคืนนะครับ
ครับ
จ้า
น่าจะออกประมาณเที่ยงคืน
จ้า
ครับ
เลสเซว่าประมาณเที่ยงคืน
ครับผม
ประมาณนั้นประมาณนั้น
แล้วเราก็จะไปลงที่
ลงที่ฮาเนดะครับ
ฮาเนดะ
ฮานิดะ
แล้วก็วิ่งขึ้นไปที่กุนมะอ่
ใช่ ฮาเน
อ่า
า
ดะไงมันง่ายหน่อย
ครับผม ใกล้หน่อย
ง่าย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 ถ้าลงนาริตะจะไกล
ลงฮาเนดะคือ ใช่เราไปลงฮาเนดะเสร็จเรียบร้อยก็เข้าไปกุนมะ
ครับ
แต่นี่เวลาเข้าไปก็จะเจอสิ่งต่างๆที่พูดคือเราก็ไปสวนดอกไม้กันก่อน
ครับ อ่าไป
แล้วเราก็ปล่อยท่านอย่าง
ทำดารุมะกัน
สบายๆเลย ปล่อยสบายๆคนไหนหลงเราก็จะทิ้งเราก็จะทิ้ง
ไม่ใช่เราจะต้องเอากลับมาทั้งหมด
ไม่เอากลับด้วยเหรอเราไม่ใช่ว่าหลงแล้วเราก็ทิ้งไปเลย
ไม่ไม่
โอ้ทริปเราเนี่ยอายุรวมกันเนี่ย
ไม่ ประมาณหมื่นปีเพราะส่วนใหญ่คนแก่ไปทั้งนั้นลูกเต้าเอามาฝากหมดนี่เรื่องจริงนะไม่ได้พูดเล่น
ใช่ครับ
ครับ
ลูกเต้ามักจะมาฝากแล้วโทรบอกกับเราว่าฝากคุณแม่ด้วยนะคะฝากคุณพ่อ
ใช่ครับ
พ่อเลยฝากคุณตา
ด้วยนะคะพอไปตรงนั้นใช่ไหม
ครับ
เราไปดูดอกไม้กันเสร็จในวันแรกนะเราก็ไปวาดตุ๊กตาวาดตุ๊กตาเสร็จไปออนเซ็นออน
อ่า
ครับ
เซ็นแล้วก็กินพักอย่างนั้น
โอ้
พักผ่อน
นั่นเป็นวันแรกที่มีความสุขสุดๆไปดูได้เลยนะครับว่าใครจะจัดอย่างนี้
ครับ ครับ
เราเป็น เป็นนักกินว่าง่ายๆเราทำเรื่องเกี่ยวของกิน
ครับ ครับ
ของอยู่เรา
ซีเรียสมากเรื่องนี้
แตกต่าง
ก็ต้องดีกินก็ต้องดี
ครับ วันที่สองเนี่ยนะครับพอเราเข้ามาปุ๊บเราจะวิ่งเข้ากุนมาแล้วสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือตัวคุซัตสึออนเซ็นครับ
นี่ นี่
จะเป็นออนเซ็น public ขนาดใหญ่ที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิมโบราณนะครับเป็นบ่อน้ำร้อนขนาดใหญ่ๆเลยนะครับอุณหภูมิเขาจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า องศาเซลเซียสคือร้อนมาก
โอ้โห ร้อนไป
เพราะฉะนั้น
แล้วมันมันอาบได้เหรอครับ
ไม่ได้ครับนี่ต้องเลยต้องพาไปนี่แหละ
ไม่ได้ครับ อันนี้เราจะไปดูดูพิธีกรรมเขาเรียกเขาเรียกว่ายูบาทาเกะก็คือการลดอุณหภูมิ
อ่า อุณหภูมิ
อ่าเดี๋ยวหยุดภาพตรงนี้ไว้นิดนึงก่อนนะอยากให้เห็นตรงนี้มากๆท่านผู้ชมที่เห็นอยู่ตอนนี้ตรงนี้
ครับ
นี่คือมันอยู่กลางเมืองกุนมะเลย
กลางเมืองเลยครับ
ครับ
มันอยู่กลางเมืองท่านผู้ชมเชื่อไหมเขามีบ่อน้ำแร่แบบนี้แล้วอยู่กลางเมืองแล้วข้างๆรอบทั้งสองข้างเนี่ยก็เป็นโรงแรมเป็นร้านอาหารเป็นอะไรเต็มไปหมดเลย
เต็มหมดเลย
ความที่มันอยู่กลางเมืองแบบนี้มันเป็นบรรยากาศที่เท่ที่สุดเท่าที่มนุษย์จะหาได้มันไม่มีที่อื่นที่เป็นอย่างนี้นะมันมีที่กุนมะที่เดียวที่มีการเมืองอย่างนี้ในญี่ปุ่นทั้งญี่ปุ่นก็มีที่นี่ที่เดียวและ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
ข้างๆก็จะมีที่ให้แช่
ให้
อ่า
แช่น้ำคุณไปมาแล้ว
แช่นู่นนี่นี่นั่น
เอาไปไปแล้วแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้แช่ครับ
คุณไปมาแล้ว เกือบตายที่นั่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่า
เกือบตายมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่ได้แช่ครับไม่ได้แช่
ไม่ได้แช่ฮะรถจะตกเขาไงฮะ
ไม่ได้แช่ ครับ
ฮะ
เกือบตายแต่ว่าครั้งนี้เราไปไม่มีรถตกเขาครับเพราะเรา
ไม่มี
ไปถูก
ไม่ได้ไป
ไม่มี
ไปถูกฤดูไปถูกฤดู
เราไม่ได้ไป ไปถูกฤดู
เราไปถึงฤดู
เพราะฉะนั้นไปที่นี่เสร็จเรียบร้อยเห็นตรงนี้เสร็จก็จะเข้าไปสู่นี่เลยครับ
นี่
นี่เป็น
นี่พิธีกรรมที่คุณอ้อพูดถึง
เป็นวิธีการกวนน้ำแร่ครับคุณผู้ชมก็คือการลดอุณหภูมิของน้ำแร่ที่มีความร้อนมากๆแต่ยังใช้วิธีการคือใช้คน
แบบดั้งเดิม
กับไม้ไผ่ใหญ่ๆแบบดั้งเดิมกวนให้เราเห็นเป็นการสะบัดน้ำขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเงี้ย
อ๋อ ลดอุณหภูมิ
ลดอุณหภูมิทั้งหมด
ใช่
ครับ
จากนั้นเขาจะเอาน้ำแร่ไปใช้
ผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงก่อนว่าผู้หญิงพวกนี้เนี่ยเป็นอาชีพเลยในสมัยก่อนเพราะว่าคนรวยสมัยก่อนเนี่ยเก้าสิบเจ็ดองศาเก้าสิบห้าองศาก็แช่ไม่ได้คนพวกนี้ก็จะต้องมากวนน้ำกวนจนมันอุณหภูมิเหลือประมาณสี่สิบเอ็ดองศา
เป็นอาชีพครับ ครับ ลดอุณหภูมิให้
ก็เลยลงได้
เซลเซียส แล้วถึงจะลงได้ถ้าลงก่อนหน้านั้นตาย
ตายครับ
ได้
ตายแล้วก็กวนเขาจะมีพิธีกรรมและระหว่างเขากวนไปเขาจะร้องเพลงไปด้วย
สุกสุกน่าจะสุก
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
มา
ทุกๆสามเดือนที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับเขาจะกักน้ำแร่ไว้แล้วก็จะเก็บเป็นกากน้ำแร่และทั้งหมดเนี่ยเอาไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ในสปาที่เราใช้ใช้กันนะ
อ๋อ
อืม
อ่า
มีที่เดียวอะ
ใช่มีที่เดียวครับที่เดียว
ที่เดียวจริง
อ่ะ
แต่ว่าคนอื่นเขาก็ไม่ได้ลงแบบเราไม่ได้ลงรายละเอียดอย่างเราเขาไปเขาก็ไปอ้ายแต่สวยนะสวยนะเราไม่ใช่เราไม่ใช่เราเป็นนักศึกษาเราจะเรียนปริญญาโทด้วย
<laughs> ไม่คือเราเราอยาก
ไม่ต้อง
ไม่เยอะ
ให้ เราอยากให้ผู้เดินทางได้
อ่าต่อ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 
ได้ได้ใช้ชีวิตกับประสบการณ์ที่ไม่มีในบ้าน
ครับ
อ่ะ
อันนี้คือส่วนสำคัญนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือมีเรืออยู่ลำหนึ่งครับ
ต่อไป ครับ
อยู่ตรงแม่น้ำซูมิดะครับ
อ๋อ
โตเกียวแล้วนี่
เรือลำโตเกียวแล้วครับเราเข้ามาแล้วเราเข้ามาในโตเกียวแล้วเรือลำนี้ครับจะเป็นกระจกประมาณ
โตเกียวแล้ว
หลังคากระจก
หลังคากระจกเนี้ยครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศามา
อ่า
ผมขออนุญาตพูดเสริมเลยดีกว่านะฮะ
เลยนะครับ ครับผม
เรือลำนี้มีลำเดียวในโตเกียวครับ
ลำเดียว ครับ
ลำเดียวเท่านั้นที่เป็นแบบนี้ลำอื่นไม่เป็นลำอื่นจะเป็นอีกแบบแต่ลำนี้เป็นลำเดียวที่พิเศษที่สุดและมีลำเดียวเราจองได้
ไม่เป็น เราจองได้ครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนที่มาจะได้ไปยืนดูกันริมน้ำว่าเรือลำนี้เป็นยังไงแล้วก็เรือก็ไปเรา
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ไปทาง
อ่า
เราเข้าไปในเรือ
เราเข้าไปด้วยเหรอ
เราเข้าไปในเรือ
อ๋อเราเข้าไปนั่งในเรือด้วยเหรอ
เรือครับ
แล้วเราจะไปดูดอกซากุระแบบ
จะไปอยู่ทำไม
นี่แหละฮะมุมนี้เลยมุมนี้เลย
นี่ฮะ ระหว่างทางท่านผู้ชมฮะแม่น้ำเนี่ยมันจะมีดอกซากุระขึ้นอยู่อย่างนี้เต็มไปหมดนะฮะแล้วก็นั่งเรือไปเรือบรรยากาศ
ครับ ครับ
หลังคากระจกมองเห็นดอกซากุระ
สบายมากหลังคากระจกหลังคากระจก
ครับ
มองได้หมดอย่างเงี้ย
นี่ไง
แล้วก็เรือก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับไม่ใช่ห้านาทีสิบนาทีนะครับ
ครับ ประมาณสี่สิบนาทีในการล่องนาที
สี่สิบนาทีครับตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็จะมี ถ้าท่านไปเองก็จะมีไกด์ญี่ปุ่นพูดตลอดเวลาเลยครับ
โอ้ยก็ได้ซื้อกระโดด
ว่า
และท่านจะฟังไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องเลยนะครับแต่ของเรามีไกด์ไทยพิเศษสุดจริงๆนะครับ
ไม่รู้เรื่อง
ครับ
นะ
ทีนี้มาเรื่องอาหารการกินอันนี้เป็นหัวใจหลักของเรานะครับเวลาเราเข้ามาโต
ใช่นี่ครัวคุณต๋อยไม่ต้องกินนี่
เวลาเราเวลาเราเข้ามาโตเกียวร้านหนึ่งที่เราไม่ไม่เคยยอมพลาดแล้วเราต้องจองให้ได้จองล่วงหน้าตั้งแต่ช่วงที่เรากำลังทำงานเนี่ย
อ่า ครับ
ร็อกกาเซนครับ
ล็อกเกษตร
นี่ฮะเนื้อที่เห็นอยู่นะท่านผู้ชมครับเวลาเราเตรียมเนื้อให้ท่านเราก็เตรียมอย่างดีที่สุดแต่
เนื้อ
บนถาดสีทอง
ว่าบางคนไปแล้วก็ยังไม่พอใจนะฮะคือ
ครับ
ครับ
ไม่พอใจคือหมายความว่าอุ้ยอยากจะกินอีกอยากจะกินอีกตอนหลังเราเลยตกลงเขาอย่างนี้เลย
ครับ
กินให้มันอิ่มไปเลย
กินไปเลยครับ
กินเท่าไหร่ก็กินไป
ครับ
ทีนี้มันจะมีทั้งตัวเนื้อตัวหมูเป็นบุตะแล้วก็มีซีฟู้ด
เฮ้อ อืม
ครับ
อืม
แล้วแต่พี่เลยครับสำหรับครัวคุณต๋อย
อ่า
เออ
พี่อยากทานเท่าไหร่พี่ทานไปเลย
พี่อยากทานเท่าไหร่พี่ทาน
พี่ทาน
ทาน
ไปเลยครับ
เข้าไปเลย
ไปเลย
คุณทานได้กิโลหนึ่งใช่ไหม
ก็ทาน
ก็เรื่อง
สมมุติ
ได้
คุณเลย
ทานไปเลย
ทานไป
ทานไปเลย
คุณทานได้สองกิโล
ลูกแปดโลฮะ
แปดโลทานไปเลย
แต่เราเรื่องคุณเลย
ทานไปเลยเพราะว่าข้างหน้าเราจะมีรถเก็บศพให้คุณด้วยนะถ้าแปดกิโลเนี่ยแต่ไม่ได้พูดเล่นทานได้จริงๆเพราะว่านี่คือครัวคุณต๋อย
ทานได้จริง
ครับ
ใช่ครับ
เราบอกเขาอย่างนั้น
แล้วตอนสุดท้ายเราเตรียมไว้เนี่ยเป็นโมจิ
อ่า
เป็นโมจิและไส้ข้างในเป็นไอศครีมมันออกเปรี้ยวนิดนึงเพื่อตัดรสของความเลี่ยนในการกินทั้งหมด
ไอ้ที่มันเปรี้ยวคงเสียนะครับคงหมายความไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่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 
เชอร์เบตเชอร์เบตฮะ
เป็นเชอร์เบตให้แบบรู้สึกหน่อยอะไรเงี้ยหอยเหยซีฟู้ดอะไรเงี้ยก็จะครบหมดนี่คือล็อกเกอร์เซนที่เราทำนะครับและยังมีร้านซูชงซูชิอีกอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติของเรา
อ๋อมันเป็นเชอร์เบต อ๋ออืม ครับ
ครับ
ซึ่งต้องมีอยู่แล้วและสำคัญที่สุดเวลาที่อยู่ในโตเกียวเราเลือกให้ท่านพักที่ชินจูกุ
นะครับ มีอยู่แล้วครับ
ครับ
ครับ
นะครับเพราะว่าเหตุผลว่าลงบันไดมาปั๊บ
ช้อปปิ้ง
ทั้งหมดนั่นคือช้อปปิ้ง
ช็อปเลยได้เลยช็อป
ใช่
ได้เลย
ได้เลย
กลางเมืองเลย
กลางเมืองจริงท่านผู้ชมผมพูดตรงๆนะออกมาหน้าโรงแรมนะแล้วเลี้ยวขวานะเลี้ยวขวา
ครับ
เจอเลย
ไปได้ประมาณสามสิบเมตรนะ
เจอเลย
เจอเลยท่านผู้ชมอย่างกับบ้าเลยเต็มไป
เจอเลย
ทุกอย่าง
หมดเลย
คุณจะได้ทุกอย่างทั้งหมดเวลาคุณลงมาจากชินจูกุปินนะครับข้างหน้าคุณก็จะเป็นยูนิโคนู่นนี่นี่นั่นทั้งหมดและร้อยเย็ดครบหมด
เราบอกท่านผู้ชมว่าทั้งหมดที่ทำให้เนี่ยทำเพื่อเป็นกำไรของแฟนช่องสาม
ครับ
ใช่ครับ
คุณดูช่องสามคุณดูรายการ Today Show คุณดูรายการครัวคุณต๋อย
ใช่
ครับ
พวกเราก็ทำสิ่งเหล่านี้เพื่อ
ครับ
มอบกำไรให้กับท่านผู้ชม ทั้งหมดที่ไปที่เนี่ยนะฮะ
ครับ
ถ้ามัวแต่นั่งตัดสินใจอยู่ไม่ได้นะฮะ
ครับ
ผมจัดทั้งหมดนี่พูดจริงนะฮะดูปากได้สี่คนเลย
ครับ
สามสิบห้าที่
สามสิบห้าที่
แค่นั้นครับ
สามสิบห้า
แค่
สามสิบห้า
ที่
นั้นครับ
คนเท่านั้นครับ
บัสเดียวพูดง่ายๆแล้วบัสจริงๆรับได้ห้าสิบคน
บัตรเดียวครับ
แต่แค่สามสิบ
ครับ
หกสิบแต่ไม่เอาเอาสามสิบห้าดูแล
ห้าพอ
แค่นี้
ทั่วถึง
ใช่
ดูแลทั่วถึงเพราะแต่ละคนเดินกันอยู่อย่างเงี้ย กระย่องกระแย่งเดินนั้นรับไม่ไหวโอ้ไม่ไหวแล้วลูกหลานก็เอามาฝากกันจริงๆแต่คนที่เป็นแฟนครัวคุณต๋อยถึงก่อนได้ก่อน
ใช่ครับ
ราคาที่เราจัดแบบนี้ทั้งหมดถูกมากๆพูดได้แค่นี้
ใช่ครับ มีอีกที่หนึ่งที่ไม่พลาดเพราะว่าอันนี้คือช้อปปิ้งแห่งใหม่
ครับ
outlet แห่งใหม่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น
อ๋อ
นี่คือคารุอิซาวะ outlet
อ๋อ
ที่นี่ที่นี่มีกว่าสองร้อยสี่สิบร้านค้าเลย
เอาบอกตรงๆนะฮะมีไม่กี่คนนะที่ว่าเชี่ยวๆเคยไป
ครับ
เพราะมันใหม่จริง
ใหม่มาก
ใหม่แล้วก็ของเยอะอ่ะ
มันใหม่จริง ท่านผู้ชมเชื่อไหมเวลาเขาจัดไอ้ไอ้ layout ของการเดินอยากให้เมืองไทยมาดูอยากให้เห็นว่า
ต่อเนื่องมากเลย
ทำไมคนมันน่าเดินเนี่ย
ใช่
ครับ
ทำไมมันน่าดูห้องทุกห้องเป็นห้องแอร์เดินเข้าไปแล้วมันมีความสุขมัน
สบาย
ครับ
สบาย
นะ
สองร้อยสี่สิบ
นี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองก็ขอบอกไว้นะฮะว่าวันที่
ครับ วันที่ยี่สิบแปดมีนาคมนะครับ
ถึงวันที่
ถึงหนึ่งเมษายน
ยี่สิบแปดมีนาถึงหนึ่งแล้วมีจำนวนสามสิบห้าที่
ครับ มี แค่
ถ้า
เท่านั้น
นี้ครับ
เท่านั้น
ถ้าสงสัยก็ไปเจอกันที่ครัวคุณต๋อยเอ็กซ์โป
อ่
ถามได้เลย
ซีซั่นสี่ได้
า
ใช่
ถามได้เลย
ได้ครับ
ใช่
นะครับเรามีอยู่ที่นั่นด้วยรายละเอียดทั้งหมดครบถ้วนครับทั้งสี่วันยี่สิบเอ็ด
ใช่ครับ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสามและยี่สิบสี่ครับ
อยู่ที่นั่นกันเลยและรับรองว่าเป็นความสุขล้วนๆที่จะได้เจอกับท่านผู้ชมวันนี้เวลาของเราหมดแล้วคงจะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่แล้วมาสร้างความสุขให้กันใหม่จำไว้นะครับชีวิตเนี่ยผมว่าบางทีเมื่อถึงเวลาพักต้องพักแต่จะพักยังไงไม่ให้กลับมาแล้วโมโหโทโส
ครับ
ครับ
แล้วผิดหวังหรือผิดอารมณ์เราตั้งใจทำตรงนี้มากๆไม่ให้ใครผิดหวังไม่ให้ใครผิดอารมณ์เลย
ครับ
และสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ด้วยเงินแค่นี้แต่ถ้าท่านให้เราคนละล้านหนึ่งเราจะทำให้ดีกว่านี้อ๋อเราไม่กี่หมื่นบาท
โอ้ เท่านี้แหละเท่านี้แหละ
ครับลาไปก่อนจนกระทั่งพบใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ